Journey with Euro Cake Enjoy the Road สนับสนุนโดย Euro Cake อร่อยทุกที่ทุกเวลา
หากพูดถึงเมืองทองธานีนะครับ สิ่งแรกที่หลายคนน่าจะนึกถึง คงหนีไม่พ้น Impact เมืองทองธานี ศูนย์แสดงสินค้า และฮอลล์ขนาดใหญ่ที่ใช้จัดคอนเสิร์ต แต่ยังมีอีกหนึ่งแลนด์มาร์คนะครับ ที่เรียกว่าเอาใจคนรักความเร็วโดยเฉพาะ นั่นก็คือ Impact Speed Park สนามโกคาร์ทระบบไฟฟ้าริมทะเลสาบเมืองทองนั่นเองครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ตอนเราก็สู่ในช่วงของ Journey with Euro Cake Enjoy the Road พบกับโอ๊ตอีกแล้วนะครับ วันนี้เนี่ย Enjoy the Road อย่างแท้จริงเพราะว่าเรามาอยู่กันที่ Impact Speed Park โอ้โห บรรยากาศคือแบบเหมาะมากสำหรับคนที่อยากจะประลองความเร็วนะครับ แต่ว่าท่านใดก็ตามแต่ที่อยากเป็นมือใหม่แบบโอ๊ตมาถึงแล้วต้องทำอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยววันนี้เนี่ยจะพาทัวร์ถ้าพร้อมแล้ว ลุยกันเลย คุณผู้ชมฮะเข้ามาแล้ว บรรยากาศดีงามมาก Impact Speed Park นะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ <laughs> โอเค มาถึงแล้วในอันดับแรกนะครับ ก็ต้องมีผู้แนะนำกันก่อนนะครับว่าเราต้องทำอย่างไรกันบ้าง สวัสดีครับ แนะนำสักเล็กน้อยได้ไหมครับ <laughs> อะไรล่ะฮะ มาเจอท่านนี้ดีกว่าครับ โอเค สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
นี่ฮะเข้ามาถึงปุ๊บก็จะเจอทางพี่ๆสาวสวยคอยบริการนะฮะ แนะนำตัวให้เรารู้จักสักนิดนึง
ค่ะ ค่ะ บุ๋มนะคะ บุ๋มเป็น senior reception อยู่ที่นี่ค่ะ
พี่บุ๋มโอ๊ตนะครับ ดีใจจังเลยฮะ
ค่ะ
Impact Speed Park มาถึงแล้วสำหรับมือใหม่อย่างโอ๊ตเลยต้องทำอะไรก่อนครับพี่บุ๋มฮะ
ขั้นตอนแรกเลยก็คือลงทะเบียนก่อนเลยค่ะ
ครับ อ่าด้านนี้นะครับ
ยืนยันตัวตนตัวเองก่อนเลย
อ๋อคือมาถึงแล้วก็ต้องลงทะเบียนก่อนใช่ไหมครับต้องเป็นชื่อจริงใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ ชื่อจริงใช่ค่ะ ใส่ชื่อจริงนามสกุลจริงค่ะ
อันนี้ อ่าคุณผู้ชมฮะอันนี้ก็เป็นขั้นตอนนะที่ต้องทำทุกคนนะ
ใช่ค่ะ ทุกคนเลย
เพื่อที่จะแบบได้ลงทะเบียนก่อนนะครับโอเค
กล้องอยู่ด้านบนนะคะ หนึ่งสองสาม เขียนชื่อธรรมดา
เอาอย่างนี้ฮะคุณผู้ชมครับถ้ามาเนี่ยคุณคิดไว้เลยนะคุณจะเซ็นต่อหน้าเจ้าหน้าที่ยังไงให้มันดูเท่ๆอะไรอย่างเงี้ยต่อไปครับสมมติลงทะเบียนครับเชิญเชิญพี่
ต่อไปก็จะเป็นที่หน้าเคาน์เตอร์ค่ะ
ต้องมีบัตรประชาชนนะ
ใช่แต่เป็นรูปถ่ายก็ได้
อ๋อโอเค
ใช่รูปถ่ายบัตรไทยไอดีอะไรได้หมดเลย แค่ยืนยันตัวตนว่า
ครับผม
อ่าเป็นเราจริงๆ ใช่
อืมนี่ครับคุณผู้ชมครับลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้วคุณจะได้เหมือน chip card อย่างเงี้ยฮะเล็กๆอย่างเงี้ยฮะเฮ้ยมันเท่มากนะรายปี
ได้ตัวนี้ก็คือเราลงรอบชำระเงินเรียบร้อยก็คือลงไปเอ่อไป
อืม
brief ก่อนเดี๋ยวไป brief ก่อน
อ่ะไปห้อง brief กันต่อครับไปฮะ คุณผู้ชมครับตอนนี้เราสองคนเนี่ยมาอยู่ภายในสนามแล้วนะครับจุดนี้ที่เรายืนอยู่เขาเรียกว่าอะไรนะฮะ
เป็นจุด pit lane ค่ะไว้จอดรถโกคาร์ท
พิทเลน โหคือบรรยากาศร้อยมาแล้วอ่ะเนี่ยมีหมวกกันน็อกนะฮะทุกอย่างอุปกรณ์ safety ต่างๆที่ Impact Speed Park แห่งนี้มาตรฐานของสนามเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะของเรานะคะมาตรฐานความปลอดภัยระดับโลก เพราะว่ามีทีมระดับโลกอะค่ะมาเซตสนามให้เรา แล้วก็จะมี Tech Pro ที่เราเห็นนะคะ ตัวน้ำเงินขาวอันเนี้ยค่ะก็จะเป็นมาตรฐานระดับโลกเหมือนกันของ
ครับ
เอฟ ไอเอ
อืม ครับผม
ค่ะ ปัจจุบันนะคะเราก็จะมีรถโกคาร์ทให้บริการเป็นรถไฟฟ้านะคะ ทั้งหมด ยี่สิบห้า คันค่ะ แล้วก็เรามีหมวกกันน็อกให้ลูกค้าทุกท่านนะคะสำหรับลูกค้าที่จะมาเล่นกับเรา
อ่า
ปลอดภัยแน่นอนค่ะ
ก็จะเหมาะกับทุกเพศทุกวัยอยู่แล้วด้วย
ใช
จะมีหมวกตามไซส์ศีรษะของแต่ละท่านใช่ไหมฮะ
่ค่ะ ใช่ค่ะ เด็กก็เล่นได้นะคะ ใช่มีไซส์เด็กด้วย
โอ้โห มีไซส์เด็กด้วย คุณพ่อคุณแม่ที่มาก็ไม่ต้องห่วงนะฮะ
ใช่ค่ะ
ที่นี่เขามีอุปกรณ์ให้เราครบทุกอย่างเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็เพื่อความสนุกยิ่งขึ้นเราจะเปลี่ยนลายสนามทุกๆสองเดือน
safety สุดๆอ๋อเหรอฮะ
ใช่ค่ะ ทุกสองเดือนเราเปลี่ยนเลย
อืม
ลูกค้าจะได้ไม่จำเจ
ครับ
ลายสนามเรามีความยาวสูงสุดอยู่ที่ เก้าร้อย เมตรเลย
เก้าร้อย เมตรนะฮะ
ใช่ค่ะ ขับสนุกแน่นอน
แล้วเมื่อกี้ที่เราเดินสองคนเดินผ่านมาก่อนที่ถึงถึงที่เรียนตรงเนี้ย เห็นมีป้ายข้างๆแปะเอาไว้อยู่ด้วยอ่ะ อันนั้นคืออะไรฮะ
ค่ะ มีทั้งลายสนามแล้วก็เหมือนเป็น
ครับ
wall frame ของลูกค้าที่ทำเวลาได้ดีที่สุด
จริงปะเนี่ย
ใช่ จะมีทั้งแบบแยกเป็นรุ่นเด็ก รุ่นผู้ใหญ่ รุ่นผู้ใหญ่น้ำหนักต่ำกว่า หกสิบห้า กิโลมากกว่า
เหรอฮะ
หกสิบห้า กิโลด้วย
ถ้าอย่างนั้นสัปดาห์นี้ป้ายนะต้องมีรูปโอนนะ
แน่นอน
เพราะว่าผมจะทำความเร็วเป็นอันดับหนึ่ง เพราะอะไรรู้ไหมฮะ ผมแข่งคนเดียวเลย
เล่นคนเดียวไม่มีเพื่อนทั้งสนามยกให้คุณโอ๊ตคนเดียวเลย
ไม่มีใครมาเล่นกับผมเลย โอเค ทีนี้ ทีนี้ฮะ สิ่งอำนวยความสะดวกแล้วครับ เป็นยังไงบ้างที่นี่
ค่ะ เรามีสิ่งอำนวยความสะดวกนะคะ ตั้งแต่เริ่มตั้งแต่เราเข้ามาเลย
ครับ
มีห้องรับรองใหญ่ค่ะ
อืม
แล้วก็ลูกค้าที่มาค่ะ สามารถเก็บของในห้องล็อกเกอร์ที่เรามีให้อยากอาบน้ำเราก็มีห้องอาบน้ำให้
ครับ มีห้องอาบน้ำด้วยเหรอ
ใช่สะดวกสบายเลย
อืม คือเนี่ยเหมาะมากนะ อากาศเมืองไทยแข่งรถเหนื่อยๆเนอะ
ใช่
ร้อนๆไปอาบน้ำได้แล้ว ผมต้องบอกว่า location ของที่นี่เนี่ย คือมาขับรถโกคาร์ทแล้ว ถ้าหิวข้าวล่ะฮะ
มีร้านอาหารค่ะ
ใช่ไหม
บริการมีทั้งอาหารไทยอาหารจีนอาหารฝรั่งครบทุกอย่างเลย
ครับ อืม เราเรียกว่าตรงนั้นว่า
Impact Lakefront ค่ะ
ผมเชื่อว่าพูดคุยมาขนาดนี้ คุณผู้ชมทางบ้านอยากจะมาใช้บริการแล้ว พูดถึงเรื่องของค่าบริการเป็นยังไงบ้างครับ
ได้เลยค่ะสำหรับค่าบริการนะคะ ผู้เล่นใหม่จะมีค่าสมัครสมาชิก หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท แล้วก็
อืม
ราคาผู้ใหญ่ หกร้อยห้าสิบ ค่ะเด็กห้าร้อยยี่สิบ
ครับ
สามารถเล่นได้ แปด นาทีในสนามแล้วเราก็ยังมีแพ็กเกจพิเศษสำหรับลูกค้าที่อยากเอ่อ
ครับ เป็นโปรโมชั่นเหรอฮะ
เป็นโปรโมชั่นค่ะถ้าลูกค้าอยากเล่นเดี๋ยวจะมีแพ็กเกจซื้อ
ครับ ยังไงบ้างฮะ
ห้ารอบ ซื้อ สิบ รอบ
ครับ
ห้าสิบ รอบถึง ร้อย รอบเลย
อืม
ถ้าซื้อแพ็กเกจ ห้ารอบผู้ใหญ่จะเฉลี่ยรอบละ ห้าร้อยเจ็ดสิบจากรอบปกติ
โอ้ก็จะราคาดีขึ้นเรื่อยๆนะ
หกร้อยห้าสิบใช่ค่ะใช่
โอ้ ก็มาดูกันได้นะครับ ถนัดแบบไหนแล้วก็เวลาเปิดปิดทำการล่ะครับ
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ เวลาถ้าธรรมดาวันธรรมดาจันทร์ถึงศุกร์นะคะ เปิดบ่ายสองค่ะ
อืม
แล้วถ้าวันเสาร์อาทิตย์นะคะตะเลิกเปิด สิบโมงเช้า เวลาปิด สี่ทุ่มทุกวันค่ะ
ฟังข้อมูลจากคุณบุ๋มเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมต้องบอกแบบนี้ว่าทุกบ้านเลยนะ ทุกครอบครัว หรือว่าทุกๆท่านเลยนะครับ ที่สนใจกิจกรรม adventure แบบนี้เนี่ยสนุกสนานนะ แนะนำมาที่นี่ได้นะครับ Impact Speed Park รับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับ แล้วก็ในวันนี้ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับทางพี่บุ๋มนะครับ เป็นอีกหนึ่งท่านเลยที่ให้ข้อมูลน่ารักมากๆนะครับ ขอบคุณพี่บุ๋มนะครับพี่บุ๋มครับ
ขอบคุณค่ะ ยินดีค่ะยินดีให้บริการ เลยค่ะ
love love นะครับพี่บุ๋มครับ
แล้วเหมือนกันค่ะ
พูดแล้วนะพูดแล้วนะพูดแล้วนะ คุณผู้ชมครับเท่ไหมฮะโอ้โหอันนี้ผมลองทดลองมาลงนั่งก่อนนะเพราะว่ายังไม่ได้ใส่ safety นะถ้าลงจริงเนี่ยจะต้องมีหมวกหรือว่า safety อื่นอีกมากมายนะครับสัปดาห์นี้ประมาณนี้สัปดาห์หน้าครับรับคำท้าจากคุณปั๊มธัญเดชนะฮะว่าผมจะสามารถทำความเร็วได้สูงที่สุดหรือไม่นะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะร่วงหรือจะรอดนะฮะพี่บุ๋มขอบคุณมากเลยนะครับที่แนะนำกันนะฮะแหมน่าเสียดายนะคันนี้นั่งได้คนเดียวมันนั่งในใจอดไหมจะได้แบบไปนั่งด้วยกันโอเคช่วงนี้ส่งต่อที่พี่เดือครับผมเย้